นายณรงค์วิทย์เชื้อช้อย ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียว เปิดเผยวันนี้ค่ะ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่า จากกรณีที่มีกระแสข่าวติ๊กต็อกเกอร์ต่างชาติ โพสต์คลิปรณรงค์ห้ามแชร์คลิปน้องหมูเด้ง พร้อมแฉความมืดของสวนสัตว์ว่า การที่ทำกับน้องหมูเด้งตัวตึงของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนั้น เป็นการกักขังสัตว์ป่า จนสัตว์นั้นลืมสัญชาตญาณความเป็นสัตว์ป่าไปแล้ว ทั้งการว่ายน้ำหรือการหาอาหารกิน อีกทั้งการที่สวนสัตว์ทำเช่นนี้ เป็นการหากินกับสัตว์ โดยนายณรงค์วิทย์กล่าวว่า ทางสวนสัตว์มีภารกิจหลักๆสี่ด้าน คือการอนุรักษ์ วิจัยสัตว์ ให้การศึกษา และพักผ่อนหย่อนใจ ซึ่งในส่วนของเรื่องการอนุรักษ์วิจัยสัตว์นั้น เรามีภารกิจในเรื่องของการเพาะพันธุ์สัตว์ป่า ทั้งในเขตและนอกเขตอาศัยด้วย เพื่อนำกลับไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ทั้งในส่วนของสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ก็มีผลงานโดยการปล่อยนกกระเรียง วัวแดง คืนสู่ธรรมชาติ หรือแม้แต่นกกระสาคอดำที่ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที่จังหวัดบุรีรัมย์ ส่วนมาตรการในการดูแลน้องหมูเด้งนั้น ในทุกๆวัน ทางสวนสัตว์ก็จะมีทีมแพทย์เข้ามาตรวจเช็คสุขภาพประจำทุกวันอยู่แล้ว โดยจะทำงานร่วมกับพี่เลี้ยง เพื่อตรวจเช็คการเจริญเติบโตของน้องหมูเด้ง โดยถึงขณะนี้น้องมีสุขภาพแข็งแรง แต่ยังกินอาหารที่แข็งมากไปไม่ได้ ซึ่งคาดว่าเมื่อน้องอายุครบ สาม เดือน ก็น่าจะสามารถทานอาหารแข็งได้แล้วค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาคำว่า WRN